ย่าดวงดาวจารุจินดาร้องเสียงหลงหลังเห็นภาพล่าสุดเบสคำสิงห์ในไอจี กลายเป็น Talk of the Town อีกคู่หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ ที่ได้ออกมาประกาศโสดหลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจบความสัมพันธ์แบบไม่สวยซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เบสคำสิงห์ตั้งแต่ที่เป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆล่าสุดทางด้านเบสคำสิงห์ อวดลุคแซบในชุดบิกินี่ท่อนบนแซบไม่พักจริงๆตั้งแต่เป็นโสด ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำคุณย่าดวงดาวจารุจินดาร้องอื้อหือหลังเห็นเบสคำสิงห์ในลุคแซบ โดยทางด้านดวงดาวจารุจินดาได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอื้อหือหลานชาน พร้อมกับอีโมจิไฟลุกเลยทีเดียว